และนี่คือ เจ็ด สิ่งน่ารู้ ทอม ครูซ กับความทะเยอทะยานของเขา เรื่องที่ หนึ่ง เด็กชายผู้เอาชนะภาวะบกพร่องในการอ่าน เรื่องราวความสำเร็จของทอม ครูซณวัยเด็ก เขาเกิดในครอบครัวที่ไม่ได้ร่ำรวย พ่อแม่แยกทางกัน และตอนอายุ เจ็ด ขวบ เขาถูกวินิจฉัยว่ามีภาวะดิสเล็กเซีย หรือภาวะบกพร่องในการอ่านอย่างรุนแรง เขามีปัญหาในการสะกดคำ ผสมคำ หรือบางครั้งก็อ่านไม่ออกเลย ทำให้ผลการเรียนของเขาย่ำแย่ และมักจะถูกเพื่อนๆหัวเราะเยาะอยู่เสมอ ซ้ำร้ายกว่านั้น ครอบครัวของเขายังต้องย้ายที่อยู่บ่อยครั้ง ทำให้เขาต้องย้ายโรงเรียนมากถึง สิบห้า แห่งในช่วงเวลา สิบสี่ ปี เพื่อนในโรงเรียนใหม่ๆ ก็มักจะมองว่าเขาเป็นตัวประหลาด แต่แล้วจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญก็มาถึงครับ ตอนที่เขาเรียนอยู่ชั้นมัธยมปลาย ทอม ครูซได้ลองสมัครเล่นละครของโรงเรียน และน่าแปลกใจที่เขากลับได้รับบทนำ ในตอนนั้นเองครับ ที่เขาค้นพบว่าเขารู้สึกมั่นใจและเป็นตัวของตัวเองมากที่สุดเมื่ออยู่บนเวที การแสดงได้กลายเป็นสิ่งที่เขารักและหลงใหลอย่างหมดหัวใจ แต่มันก็มีความขัดแย้งเกิดขึ้น เพราะการจะเป็นนักแสดงได้นั้น สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการอ่านบท แต่สำหรับเด็กชายที่มีภาวะดิสเล็กเซีย การอ่านบทละครที่หนาเป็นปึกๆ ก็เปรียบเสมือนภารกิจที่เป็นไปไม่ได้ ภารกิจแรกในชีวิตของเขาเลยทีเดียว แต่แทนที่จะยอมแพ้ เขากลับเลือกที่จะสู้ เขาใช้ความพยายามอย่างหนักในการเผชิญหน้ากับบทละคร เขาไม่ได้แค่พยายามท่องจำ แต่เขาต้องหาวิธีการเรียนรู้ในแบบของตัวเอง เขาใช้วิธีการสร้างภาพในหัว หรือที่เรียกว่า visualization เพื่อทำความเข้าใจตัวละครและเรื่องราว เขาต้องฝึกฝนซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทุ่มเทเวลามากกว่าคนอื่นหลายเท่า เพื่อที่จะอ่านและเข้าใจบทให้ได้ และนี่แหละครับ คือจุดกำเนิดของทอม ครูซที่เรารู้จักกันในวันนี้ วิธีการที่เขาใช้เพื่อเอาชนะภาวะดิสเล็กเซีย ทั้งความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้า การเตรียมตัวอย่างหนักหน่วง การทำซ้ำๆจนกว่าจะสมบูรณ์แบบ และการไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค มันได้กลายเป็นพิมพ์เขียวในการทำงานตลอดทั้งชีวิตของเขา ภาวะบกพร่องทางการอ่านไม่ได้เป็นแค่อุปสรรค แต่มันคือเบ้าหลอมที่หล่อหลอมให้เขา กลายเป็นคนที่มุ่งมั่นและทุ่มเทอย่างที่เราเห็นกันในทุกวันนี้ เรื่องที่ สอง เหนือเวหา เมื่อนักแสดงกลายเป็นนักบินระดับพระกาฬ เรื่องราวนี้แสดงให้เห็นถึงความทุ่มเทในการฝึกฝนทักษะของทอม ครูซที่ไปไกลเกินกว่าคำว่าการแสดงครับ เขาไม่ได้แค่เรียนรู้เพื่อที่จะแสดง แต่เขาเรียนรู้เพื่อที่จะเป็นสิ่งนั้นจริง ๆ เริ่มต้นที่ภารกิจในหนังเรื่อง Mission Impossible Fallout มีฉากหนึ่งที่ตัวละครของเขาต้องขับเฮลิคอปเตอร์ไล่ล่ากันอย่างดุเดือดท่ามกลางหุบเขาที่อันตราย โดยปกติแล้ว ฉากแบบนี้จะใช้นักแสดงแทน หรือไม่ก็ใช้คอมพิวเตอร์กราฟิกช่วย แต่สำหรับทอมครูซเขาเลือกทางที่ยากกว่านั้นมากครับ เขาตัดสินใจที่จะเรียนขับเฮลิคอปเตอร์ด้วยตัวเอง และไม่ใช่แค่เรียนเพื่อให้ขับได้นะครับ เขาใช้เวลาฝึกฝนอย่างหนักหน่วง จนสะสมชั่วโมงบินได้มากถึง สองพัน ชั่วโมง ภายในระยะเวลาสั้นๆ ซึ่งโดยปกติแล้ว การจะไปถึงจุดนั้นต้องใช้เวลาเป็นปีๆเลยทีเดียว เขาฝึกฝนจนเชี่ยวชาญถึงขั้นสามารถทำท่าที่อันตรายอย่าง Corkscrew Dive หรือการควงสว่านดิ่งลงในแนวดิ่งได้ด้วยตัวเอง เหตุผลที่เขาต้องทำถึงขนาดนี้ก็เพราะว่า เขาต้องการให้ผู้กำกับสามารถติดตั้งกล้องไว้ภายในคอกพิทเพื่อให้คนดูได้เห็นอย่างชัดเจนว่า คนที่กำลังควบคุมเฮลิคอปเตอร์ลำนั้นอยู่ คือตัวเขาจริง ๆ ไม่มีการใช้สตันท์แมน นี่คือการทลายกำแพงระหว่างการแสดงกับความจริง เพื่อมอบประสบการณ์ที่สมจริงที่สุดให้กับผู้ชม ความทุ่มเทของเขายังไม่หมดแค่นั้น ต่อมาในภาพยนตร์เรื่อง Top Gun Maverick เขากลับมาในบทบาทนักบินเครื่องบินขับไล่อีกครั้ง แต่ครั้งนี้เขาไม่ได้มาคนเดียว เขายังรับหน้าที่เป็นอาจารย์ให้กับนักแสดงรุ่นน้องอีกด้วย ทอมครูซได้ออกแบบหลักสูตรการฝึกบินแบบเข้มข้น ตลอดระยะเวลา สาม เดือนให้กับนักแสดงทุกคนด้วยตัวเอง เขาต้องการให้นักแสดงรุ่นใหม่ เข้าใจและรู้สึกถึงแรงจี หรือแรงโน้มถ่วงที่กระทำต่อร่างกายจริง ๆ เวลาที่อยู่ในเครื่องบินขับไล่ หลักสูตรของเขาเริ่มต้นจากการฝึกบินด้วยเครื่องบินใบพัด สูบเดียวอย่างเครื่องบินเซสนาเพื่อสร้างความคุ้นเคยกับสภาพในห้องนักบิน จากนั้นก็ขยับไปฝึกกับเครื่องบินผาดแผลง เพื่อให้นักแสดงได้สัมผัสกับการบินตีลังกาและแรงจีที่สูงขึ้น และสุดท้ายพวกเขาก็ได้ขึ้นไปนั่งในเครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบแปด ของจริง และไม่เพียงเท่านั้นนะครับ ทอมครูซยังสอนให้นักแสดงทุกคนเป็นผู้กำกับและตากล้องของตัวเองในเวลาเดียวกันด้วย เพราะในขณะที่บินอยู่บนฟ้า พวกเขาต้องควบคุมกล้องที่ติดตั้งอยู่ในคอกพิทเพื่อถ่ายการแสดงของตัวเองไปด้วย นี่คือการส่งต่อปรัชญาการทำงานของเขาให้กับคนรุ่นใหม่ เพื่อให้ผลลัพธ์ที่ออกมาสมจริงและทรงพลังที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ สถาปนิกแห่งฉากเสี่ยงตาย สมจริงเพื่อผู้ชม บทบาทสำคัญอีกอย่างหนึ่งของทอมครูซนั่นก็คือการเป็นสถาปนิกผู้ออกแบบฉากเสี่ยงตายด้วยตัวเองครับ เขาไม่ได้แค่กระโจนเข้าไปเล่นฉากอันตราย แต่เขาคือคนที่วางแผน เตรียมการ และคำนวณทุกอย่างอย่างละเอียด เพื่อเปลี่ยนสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ ให้กลายเป็นความจริงที่ปรากฏบนจอภาพ เรามาดูตัวเลขเบื้องหลังความบ้าระห่ำของเขากันสักหน่อยนะครับ เริ่มจากฉากที่น่าจะยังติดตาตรึงใจใครหลาย ๆ คนใน Mission Impossible Dead Reckoning ฉากที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์พุ่งลงจากหน้าผาที่ประเทศนอร์เวย์ เพื่อเตรียมตัวสำหรับฉากนี้เพียงฉากเดียว เขาต้องฝึกซ้อมกระโดดร่มหรือสกายไดฟ์มากถึง ห้าร้อย ครั้ง และฝึกซ้อมขี่มอเตอร์ไซค์วิบาก กระโดดข้ามเนินมากกว่า หมื่นสามพัน ครั้ง ใช่ครับ หมื่นสามพัน ครั้ง ตัวเลขนี้มันไม่ใช่การฝึกซ้อมธรรมดา แต่มันคือการเก็บข้อมูลครับ เขาต้องการทำความเข้าใจทุกตัวแปร ทั้งความเร็วของรถ ความแรงของลม ตำแหน่งของร่างกาย เพื่อให้ทุกอย่างแม่นยำที่สุด และในวันถ่ายทำจริง เขาแสดงฉากนี้ซ้ำไปถึง หก ครั้ง เพื่อให้ได้ภาพที่สมบูรณ์แบบที่สุด ใน Mission Impossible Fallout กับฉากกระโดดร่มแบบ Halo Jump หรือการกระโดดจากที่สูงมากๆ แล้วค่อยเปิดร่มในระดับต่ำ ซึ่งเป็นยุทธวิธีทางการทหาร ทอม ครูซได้กลายเป็นนักแสดงคนแรกในประวัติศาสตร์ ที่แสดงฉากนี้ด้วยตัวเอง เขาต้องกระโดดลงมาจากเครื่องบินที่ความสูง สองหมื่นห้าพัน ฟุต หรือประมาณ เจ็ดจุดหก กิโลเมตร และดิ่งลงมาด้วยความเร็วเกือบ สามร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เขาฝึกซ้อมกระโดดแบบนี้ไปมากกว่า หนึ่งร้อย ครั้ง และความท้าทายที่สำคัญที่สุดก็คือ ทีมงานมีเวลาถ่ายทำแค่ช่วงพระอาทิตย์ตกดิน ซึ่งมีแสงที่สวยงามเพียง สาม นาทีต่อวันเท่านั้น ทำให้ในแต่ละวัน พวกเขามีโอกาสแค่ครั้งเดียวที่จะเก็บภาพนี้ให้ได้ หรือจะเป็นฉากในตำนานจากเรื่อง Mission Impossible Ghost Protocol ที่เขาปีนตึกที่สูงที่สุดในโลกอย่างตึกเบิร์จคาลิฟาในดูไบ ฉากนั้นเขาไม่ได้ใช้สลิงธรรมดานะครับ แต่เป็นสายรัดพิเศษที่ต้องเจาะยึดเข้ากับตัวอาคารจริง ๆ ซึ่งสายรัดที่แน่นหนามากนี้ทำให้เลือดของเขาไหลเวียนไม่สะดวก เขาจึงมีเวลาแสดงในแต่ละเทคเพียงไม่กี่นาที ก่อนที่ขาจะเริ่มชา แถมกล้อง IMAX ที่ใช้ถ่ายทำก็มีฟิล์มที่จำกัดมากทำให้ทุกวินาทีมีความหมายและกดดันสุดๆ และสุดท้ายกับฉากใต้น้ำใน Mission Impossible Rogue Nation ที่เขาต้องเข้าไปในห้องนิรภัยใต้น้ำ โดยไม่สามารถใช้ถังออกซิเจนได้ ทอม ครูซได้ไปฝึกกับผู้เชี่ยวชาญด้านการดำน้ำตัวเปล่าทางการทหาร จนเขาสามารถกลั้นหายใจใต้น้ำได้นานถึง หก นาที เขาทำทั้งหมดนี้เพื่อให้คนดูได้รู้สึกถึงความอึดอัด ความกดดัน และความกลัวจากการจมน้ำไปพร้อมๆกับตัวละครของเขาจริงๆ จะเห็นได้ว่าสำหรับทอม ครูซแล้ว ฉากสตันท์ไม่ใช่เรื่องของความกล้าบ้าบิ่น แต่เป็นเหมือนปัญหาวิศวกรรมที่ต้องแก้ไข เขาใช้การทำซ้ำนับหมื่นครั้ง เพื่อเก็บข้อมูลและควบคุมทุกตัวแปร เพื่อลดความเสี่ยงให้เหลือน้อยที่สุด เขาคือสถาปนิกที่สร้างสรรค์ความสมจริงขึ้นมาเพื่อผู้ชมโดยเฉพาะครับ สี่. ผู้พิทักษ์ เสียงที่ดังก้องเพื่อความอยู่รอดของวงการ ในช่วงเวลาที่โลกทั้งใบต้องหยุดชะงักจากการระบาดของโควิด สิบเก้า อุตสาหกรรมภาพยนตร์ก็เป็นหนึ่งในธุรกิจที่ได้รับผลกระทบอย่างหนัก กองถ่ายหลายเรื่องต้องหยุดไป แต่สำหรับกองถ่าย Mission Impossible เจ็ด ได้กลายเป็นหนึ่งในกองถ่ายขนาดใหญ่เรื่องแรกที่พยายามจะเดินหน้าต่อ และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในกองถ่ายนี้ ได้เผยให้เห็นอีกบทบาทหนึ่งของทอมครูซที่นอกเหนือจากการเป็นนักแสดง นั่นคือบทบาทของผู้พิทักษ์ หลายคนคงเคยได้ยินคลิปเสียงที่หลุดออกมา ซึ่งเป็นเสียงของทอมครูซที่กำลังตะคอกใส่ทีมงานในกองถ่ายอย่างดุเดือด เหตุผลก็เพราะเขาเห็นทีมงานสองคนยืนใกล้กันเกินไป ละเมิดมาตรการเว้นระยะห่างทางสังคม ถ้าฟังเผินๆอาจจะดูเหมือนดาราใหญ่กำลังใช้อารมณ์ แต่ถ้าเราตั้งใจฟังในสิ่งที่เขาพูด เราจะเข้าใจเจตนาที่แท้จริงของเขาครับ ในคลิปเสียงนั้น เขาตะโกนว่า ตอนนี้ที่ฮอลลีวูดเขากลับมาสร้างหนังกันได้ก็เพราะพวกเรา เพราะพวกเขาเชื่อมั่นในตัวเรา และสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ เรารับผิดชอบงานของคนเป็นพันๆคนนะโว้ยคำพูดนี้สะท้อนให้เห็นถึงความกดดันมหาศาลที่เขากำลังแบกรับอยู่ครับ ในฐานะโปรดิวเซอร์และนักแสดงนำ เขาไม่ได้คิดถึงแค่ตัวเองหรือหนังของเขา แต่เขากำลังคิดถึงอนาคตของคนทั้งอุตสาหกรรม กองถ่ายของเขาเปรียบเสมือนมาตรฐานที่สตูดิโออื่น ๆ และบริษัทประกันจับตามองอยู่ ถ้ากองถ่ายของเขาล้มเหลวเพราะมีคนติดเชื้อ มันอาจจะส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ทำให้กองถ่ายอื่น ๆ ไม่กล้าเปิด และนั่นหมายถึงผู้คนอีกนับพันนับหมื่นชีวิตจะต้องตกงาน ความรับผิดชอบของเขาไม่ได้มีอยู่แค่ในคำพูดครับ มีรายงานว่าทอมครูซใช้เงินส่วนตัวมากกว่า ห้าแสน ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สิบแปด ล้านบาทต่อเดือน เพื่อเช่าเรือสำราญสองลำ ให้เป็นที่พักที่ปลอดเชื้อและปลอดเชื้อสำหรับนักแสดงและทีมงานทุกคน เขายังต้องโทรศัพท์คุยกับผู้บริหารสตูดิโอและบริษัทประกันทุกคืน เพื่อสร้างความมั่นใจว่ากองถ่ายของเขาจะดำเนินต่อไปได้อย่างปลอดภัย ดังนั้นเสียงตะคอกที่ดังก้องในวันนั้น มันไม่ใช่เสียงของความโกรธเกรี้ยวจากอัตตา แต่มันคือเสียงของผู้นำที่กำลังพยายามทำทุกวิถีทาง เพื่อปกป้องชีวิตและความเป็นอยู่ของเพื่อนร่วมงาน และพยุงอุตสาหกรรมที่เขารักให้ผ่านพ้นวิกฤตไปให้ได้ มันคือเสียงของชายที่แบกรับความหวังของคนทั้งวงการไว้บนบ่าของเขานั่นเองครับ ห้า อาจารย์แห่งท้องฟ้า ส่งต่อปีกสู่คนรุ่นใหม่ นอกจากการเป็นนักแสดงและโปรดิวเซอร์แล้ว ทอม ครูซยังมีอีกบทบาทหนึ่งที่หลายคนอาจไม่เคยรู้ นั่นคือการเป็นอาจารย์และผู้ให้คำปรึกษาที่ยอดเยี่ยม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในโปรเจกต์ Top Gun Maverick ที่เขาไม่ได้แค่กลับมารับบทเดิม แต่ยังทุ่มเทให้กับการปั้นนักแสดงรุ่นใหม่ ให้เปล่งประกายไปพร้อมกับเขาด้วย อย่างที่เล่าไปแล้วว่า เขาเป็นคนออกแบบหลักสูตรการฝึกบินทั้งหมดด้วยตัวเอง แต่ความทุ่มเทของเขาในฐานะ mentor นั้นลึกซึ้งกว่านั้นมาก เกรนพาว นักแสดงที่รับบทแฮงแมน ได้เล่าเรื่องราวที่น่าประทับใจไว้ว่า หลังจากที่นักแสดงแต่ละคนฝึกบินเสร็จในแต่ละวัน พวกเขาต้องเขียนรายงานสรุปการบินของตัวเอง ซึ่งตอนแรกทุกคนก็คิดว่าคงไม่มีใครอ่าน แต่ปรากฏว่าทอมครูซอ่านรายงานเหล่านั้นทุกฉบับครับ เขาจะเดินเข้ามาหาแล้วพูดว่า เฮ้เพื่อน ผมเห็นในรายงานว่าเที่ยวบินล่าสุด คุณมีปัญหากับการทำท่า Zero G สภาวะไร้น้ำหนักนิดหน่อยนะ นี่คือวิธีที่ผมทำ การใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ แบบนี้ทำให้นักแสดงทุกคนรู้สึกว่าพวกเขาได้รับเกียรติและกำลังใจอย่างมหาศาล ความใส่ใจของเขายังขยายไปนอกกองถ่ายด้วยครับ เกลนพาวเล่าว่า ในช่วงที่เขากำลังฝึกเพื่อสอบใบอนุญาตนักบินส่วนตัว ทอมครูซซึ่งรู้ตารางการฝึกของเขา จะโทรศัพท์มาหาหลังจากที่เขาทำการบินเดี่ยวข้ามเมืองครั้งแรกสำเร็จ เพื่อถามไถ่และให้กำลังใจ และในวันที่เกรนสอบผ่านและได้รับใบอนุญาตนักบิน ก็มีทีมงานคนหนึ่งเดินเข้ามาหาเขา พร้อมกับซองจดหมาย ในซองนั้นคือการ์ดที่เขียนด้วยลายมือของทอมครูซว่า ยินดีต้อนรับสู่ฟากฟ้า พร้อมกับใบรับรองให้ไปเรียนขับรถผาดโผนต่ออีกด้วย ในขณะที่โมนิก้าบาบาโร นักแสดงหญิงที่รับบทฟีนิกซ์ก็ได้บอกว่า ทอมครูซไม่ได้สอนแค่เรื่องการบิน แต่เขาสอนวิธีการสร้างภาพยนตร์ วิธีการศึกษาภาพยนตร์ เขาปฏิบัติต่อนักแสดงรุ่นน้องเหมือนเป็นเพื่อนร่วมงานที่เท่าเทียมกัน และพร้อมที่จะแบ่งปันความรู้และประสบการณ์ทั้งหมดที่เขามี เพื่อยกระดับคุณภาพของนักแสดงทุกคน และที่สำคัญที่สุดคือ การส่งต่อจิตวิญญาณและปรัชญาการทำงานที่เน้นความสมจริง และทุ่มเทของเขาไปสู่คนทำหนังรุ่นต่อไป หก ธรรมเนียมที่แสนหวาน เรื่องเล่าจากเค้กของครูซ เรื่องราวที่น่ารักและอบอุ่นหัวใจ เรื่องนี้เป็นเรื่องของธรรมเนียมปฏิบัติอย่างหนึ่งที่โด่งดังไปทั่วฮอลลีวูด จนมีชื่อเรียกเฉพาะว่าเค้กของครูซหรือครูซเค้ก เรื่องมันมีอยู่ว่าในทุกๆ ช่วงเทศกาลคริสต์มาสเหล่าดาราและทีมงานที่เคยร่วมงานกับทอมครูซไม่ว่าจะเป็นนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างเฮนรี่แควิลหรือนักแสดงที่เคยร่วมงานกับเขาตั้งแต่ยังเด็กอย่างเคียสเตนดันส์ต่างก็จะได้รับของขวัญชิ้นเดียวกัน นั่นก็คือเค้กมะพร้าว white chocolate bundt cake white chocolate coconut bundt cake จากร้านเบเกอรี่แห่งหนึ่ง ซึ่งทุกคนที่เคยได้ลิ้มลอง ต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า มันเป็นเค้กที่อร่อยที่สุดเท่าที่เคยกินมา แต่เรื่องที่น่าประหลาดใจที่สุดอยู่ตรงที่ คนที่ส่งเค้กแสนอร่อยนี้ไปให้ทุกคนอย่างทอมครูซกลับไม่เคยกินเค้กชิ้นนี้เลยแม้แต่ชิ้นเดียว เขาเคยให้สัมภาษณ์ในรายการทอล์กโชว์ของเจมส์คอร์เดนถึงเหตุผลเบื้องหลังธรรมเนียมนี้ว่า ผมชอบของหวานมากครับ แต่ผมกินมันไม่ได้ เพราะผมต้องฝึกซ้อมร่างกายอยู่ตลอดเวลา เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการแสดง ดังนั้นผมเลยส่งเค้กไปให้ทุกคนกินแทน จากนั้นผมก็จะรอรับโทรศัพท์ แล้วให้พวกเขาเล่าให้ฟังว่ารสชาติมันเป็นยังไงบ้าง ดาราหนังคนสุดท้าย ผู้แบกรับศาสตร์แห่งภาพยนตร์ ตลอดระยะเวลากว่า สี่สิบ ปีในวงการบันเทิง ทอม ครูซได้พิสูจน์ตัวเองในหลายๆ บทบาท แต่บทบาทที่สำคัญที่สุดที่เขากำลังเป็นอยู่ในตอนนี้ อาจจะเป็นบทบาทของดาราหนังคนสุดท้าย หรือ The Last Movie Star ซึ่งเป็นคำที่หลายคนในวงการใช้เรียกเขา คำคำนี้ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีดาราเกิดขึ้นมาอีกนะครับ แต่มันหมายถึงการเป็นนักแสดงในยุคที่ชื่อของคนคนเดียวสามารถแบกรับหนังทั้งเรื่องไว้ได้ สามารถดึงดูดให้คนยอมจ่ายเงิน เพื่อออกจากบ้านไปดูหนังในโรงภาพยนตร์ท่ามกลางยุคสมัยที่การดูหนังผ่านบริการสตรีมมิ่งกลายเป็นเรื่องปกติไปแล้ว